สวัสดีค่ะ CartoonySapaiMongol ค่ะ คนไทยในมองโกเลียในนะคะ ลม ร้านต่างๆ <coughs> ในมองโกเลียในนะคะ คือเอาว่าเขตมองโกเลียในกับ เขตจีนในจีนทั่วไปมีความแตกต่างกันก็คือนะคะ จะเห็นแต่คือจะมีตัวอักษรจีนใช่ไหมคะแล้วก็ตัวอักษรมองโกที่จะเป็นตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆตรงๆลงมาเนี่ยนะคะ จะแสดงความเป็น มองโกนะคะ ก็คือว่า เขาก็จะมีกฎบังคับว่า แต่ละ <coughs> ก็คือแต่ละร้านจะต้องมีตัวอักษรมองโกนะคะเพื่อแสดงความเป็นมองโกนี่คือเป็นสิ่งที่ เป็นข้อตกลงของเขตมองโกเลียในนะคะแล้วก็เขาจะมีการมาตรวจนะคะว่ามีทุกร้านมีตัวอักษรมองโกเลียมองโกในไหมอะไร นอกจากป้ายแค่นี้แล้วนะคะตัวอักษรที่เหลือก็จะไม่อนุญาตให้ ใช้อีกแล้วนะคะคือ ตามร้านทั่วไปอักษรของ ชมขืนน้อยอื่นๆก็คือว่าจะไม่ได้ใช้นะคะด้วยความที่ต้องการอยากจะให้เป็นจีนเดียวนะคะ ก็จะเหลือสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ แต่ก็คือเป็นกฎนะคะเป็นการให้เกียรติว่ายังเหลือ
คือลมก็จะแรง
อักษรข้างบนในนี้
แรงมากเลย
ปีที่แล้วค่ะคลิปที่ สาว ออกกำลังกายนะคะก็ไม่เรียกว่า ฝึก ร่างกายให้ ความแข็งแรงนะคะที่นี่ คือเรียนนอกจากจะเรียนหนักแล้ว การกีฬาก็ยังสำคัญ มากเลยนะคะคือในคะแนนสอบเนี่ยค่ะ100ก็คือเป็นคะแนนกีฬา40คะแนนนะคะ ฉะนั้นเด็กอย่างที่โรงเรียนเนี่ยจะฝึกทุกวันเลยนะคะฝึกวิ่งทุกวันมีวิชากีฬาทุกวันนะคะแล้วก็ ตอนสมัยที่ <coughs> คน จีนฟุตบอลจีนแพ้ไทย ตอนนั้นนะทั้งประเทศก็คือว่า งบด้านฟุตบอลก็จะลงมาเต็มที่นะคะเด็กๆเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายฝึกฟุตบอลนะคะฟุตบอลจะเป็นที่สิ่งสำคัญมากนะคะ แล้วก็ ปกติ สามีก็จะมี หน้าที่ พานักเรียนไปแข่งทีม คือว่าเรียกว่า หลายปีมาแล้วที่ ทำงานแบบว่าแทบทุกวันแทบไม่มีวันหยุดนะคะอาทิตย์แค่ครึ่งวันเลยวันนี้ค่ะเพราะว่าต้องคุมแข่งเด็กตลอดนะคะคือหนักจริงๆอะซ้อมหนักจริงๆเด็กๆก็ซ้อมหนักจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเด็กที่เรียนไม่เก่งนะคะก็จะไม่ได้อยู่ในทีมกีฬาด้วยนะคะเพราะว่ามันจะต้องแม้แต่ถึงจะรับผิดชอบทีมกีฬาแล้วการเรียนก็ไม่สามารถทิ้งได้ค่ะ อย่างลูกสาวตอนนี้นะคะลูกสาว เอาตั้งแต่ลูกสาวอยู่ป.1 ดีกว่านะคะคืออยู่ป.1 แต่ว่า เวลาวิ่ง วิ่งเนี่ยก็ต้องฝึกหนัก มันจะมีตอนสอบเข้าม.
สอบมต้นเข้ามตอนสอบเข้ามปลายเนี่ยก็ต้อง วิ่งให้ได้ตามเกณฑ์นะคะ ลูกสาว เด็กป.1 วิ่งรอบสนาม 200 เมตร ใช้เวลา 30 วิค่ะ คือทุกอย่าง เข้มแข็งจริงๆ กลัวไหมคะ แล้วทำไงต่อคะ ที่มันม้วนๆทำไงอะ ทำไงนะ สั้นๆวันนี้นะคะคลิปก็สั้นขอสั้นแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปทำกับข้าวให้ลูกแล้วค่ะ